โดนแล้วครับพี่น้องบ่ได้เล่นกับเจ้าบุญรอดมื้อนี้เลย จับออกมาจากกรงจักหน่อยตั้งแต่พูนไป ขอนแก่นวันที่ยี่สิบห้าเดือนที่แล้วใส่กรงไว้บ่ได้เอาออกมาเลยมื้อนี้ก็เลย ออกมาเล่นจักหน่อย เดี๋ยวสิลืมกัน <laughs> ว่าซั่น จับก็คือเก่าล่ะครับ คุ้นดีคือเก่า อยู่ในกรงเฮ็ดเบิดมือขันเบิดมือคู่เบิดมือ ไปเอาออกมากไอ้สิเงียบ อยู่ในกรงเฮ็ดดีอยู่จดว่าท่านว่าเราไปจดบ่คู่ ไปใส่บุญหลายหุ่นใส่บุญหลายอยู่อ่ะโดดไปลูก ไป เอาออกมาเล่นจักหน้อย ถึงสิห่างกันโดนเกือบเดือน อืมกินน้ำ ย้อนแสง ก็ยังคุ้นคือเก่าครับเจ้าบุญบุญบุญรอด บุญรอดบุญรอด นกหนึ่งกุก เสียง เสียงกลางลง อยู่ในกรง ผมขังไว้ครับนกเขาแขก ไล่ตีนกเขาแขกก็ท่าน ไล่จับออกมาเล่น ขันเบิดมือเบิดกลางคืนก็ขันครับมักขันย่ำคืนน้ำนกตัวนี้ครับพี่น้อง เจ้าบุญรอด บุญรอดบุญรอด อายกล้องบ่ลูก อ่าห้อยอยู่นี่แหละเดี๋ยวไปเฮ็ดงานก่อน ครับเอามาฝากพี่น้องเบิ่งสำเนียงครับผมสวัสดีครับยังไงลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิป ต่อไปแล้วครับผมสวัสดีมีเงินใส่สุขทุกคนครับสวัสดีครับ